สุขสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆพี่น้องพาพี่พาน้องมาเลาะแคมเซ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเหือ เพิ่นก็ลงเอาเหือลงแน่ก็มีทีมสีพายเหือโอ้ยหลายๆหม่องหลายๆบอลพี่น้อง ไปไปเลาะเบิ่งบรรยากาศกันบัดนี้ ว้ายเหือขี่เหือพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> เหือขี่เหือก็เป็น บ้านท่าประซุ่มอ๋อนี่พี่น้อง เพื่อมาจะท่าประซุ่มเด้อพี่น้องเด้อ คือมีสองลำบ่ท่าประซุ่มมีสองลำบ่โอ้
มีสามหมดแล้วเอาลำใหญ่มาสามปีหมดแล้ว
มีมีลำใหญ่บ่
มี
มีมีใหญ่พร้อมบ่สามสิบสี่พายบ่
แมน
โอ้ข่อยคือว่ามีหกลำบ่แม่นเนาะ มีหกลำบ่
ใช่
เฮือเฮือใหญ่นี่ของเจ้านี่มีลำหนึ่ง ลำน้อยสองฮะ
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา
อ๋อบ่ได้เอามา ทางเพิ่นตัวเนาะ พี่น้องเฮือกะมาฮอดโอ้ยหลายเหลี่ยมหลายลำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปรักษาถ่ายในเด้อหั่น <laughs> ไปพี่น้องย่างลงพุ่นละแก้มเซ่พุ่นละ เฮาสิลงไปจังไดบัดนี้ อุ้ย ทาง โอ้ไทยทาประชุมนี่ก็มานะหมู่เนาะ
สบายดี
เจ้าสบายดีเป็นจังได
อ่า มามามาคือกัน
มากันบ่
มาคือกัน
อย่าได้กล้า
เจ็ดมือเจ็ดมือ
กาวสิได้แซมอยู่บ่ปีนี้
บ่ได้ดอกเจ็ดมือ
<laughs> อ่ะพี่น้องพุ่นละเอาผ้ากันลงพุ่นซะก่อน หอดมือมันแท้เนาะพี่น้องเนาะคนก็หลายหลาย ไปไหนเพื่อบ้านเฮาบ่นี่ อ่าหอดมือมันแท้พี่น้องคนก็กำลังมาเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเบิ่งเฮือแล้วมื้อแลงอย่าลืมเด้อพี่น้องสิไลฟ์สดอยู่ทางหลอย ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะ คือเมื่อคืนเฮาก็ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งไลฟ์ชดเชย มื้อก่อนน่ะเนาะ พูนพี่พี่น้องท่าแพเฮา เอาแชมป์เด้อพี่นี่เด้อเอาแชมป์ให้ได้เด้อ คือคือจะดอกพี่น้องมื้อนี้ ว้าวพี่น้องผู้สาวก็มาเบิ่งเฮือ <laughs> ผู้สาวก็มาเบิ่งเฮือเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงมื้อแลง <laughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮือกำลังเอาเฮือลง พี่น้องพาเอาเฮือลงโอ้ยไปตัดได้แซ่บน้ำมูอยู่บ่เด้ ขนาดนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเพิ่นมาเลย ไปพี่น้องย่างไปทางคุณก่อน พี่น้องบรรยากาศอยู่ท่าเซ่พี่น้องเอ้ยสิอยู่ประมาณนี้ตอนนี้เนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็โอ้ม่วนกันยกไงเลยเมื่อคืนนี้ พี่น้องที่ได้เห็นทางเพจ
เรือท่าประซุมแจ้งเด้อ
แจ้งบ่เรือท่าประซุมนั่นเด้มันสิไหวบ่ <laughs> โดยโดยฮะพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ดอก โอ้ยปีนี้เป็นปีที่คึกคืนพูดพี่น้องฟังผมก็มีเด้อพูดฟังคุณ เฮือเฮือบดอนบ่ เมืองชนบุรีก็มา โอ้พี่น้อง เมืองชนบุรีก็รีก็มาเพราะว่าบ้านนี้ก็บ้านดอนยะนง โอ้ชนบุรีเนาะ โอ้นี่พี่น้อง ไหนทางไหน อู้ทางใต้พุ่นบ่ อู้ไกลๆพุ่นบ่โอ้สิงคาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เอาเหือลงพี่น้องตอนนี้กำลังเอาเหือลง อ่ะนี่แหละเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ตอนเช้าในงานแข่งเหือของบ้านละหาน้ำ เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวเนาะพี่น้องเนาะ เหือก็ลงรายละเอียดไม่ล่ำแล้วล่ะจักหน่อยก็ก็สิมีการจับสลากจับสลากแล้วเลยนะเนาะพี่น้องเนาะ เราเพิ่นก็มีการปล่อยการทำการแข่งขันพูดทางบ้านใต้พุ่นพี่น้อง จักหน่อยสิพาลงไปทางพุ่นละ ไปเบิ่งวงดนตรีหนุ่มแสวงนะพี่น้องเนาะเฮาสิไปเล่นน้ำเพิ่นจ้าจิโจอยู่พุ่นละ ไปถ่ายทอดไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮา ได้เห็นโดย
ลามชาแนลเนาะ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมบ่เอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สุขสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จ่าล้านนาลามชาแนลเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่บรรยากาศเกียมเฮือซวงนะพี่น้อง
เออ
อ่าทางนี้ละก่อย
จานลอยเพิ่น มาเปิดโตให้มึง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศสดๆเนี่ยเวทีสดๆเลยพี่น้องตอนนี้เนี่ย บ่มีสดอีกแล้วซ้ำนี่พี่น้อง <laughs> ลงเฮือนะพี่น้องเนาะเฮือสามสิบสี่พายมีอยู่สองลำของบ้านบ้านเหนือเนาะ บ้านเหนือเฮาเนาะบ้านละหาน้ำเหนือ ส่วนละหาน้ำใต้เด้สั่น ลำหนึ่งเนาะเฮ้ย
สิบมีหกลำ
มีหกลำเนาะ อ่ะพี่น้องลงมาเบิ่งบรรยากาศสุดๆสดๆ พี่น้องเนาะ
นั่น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 
ผมไปบ้านก็ลงสมบูรณ์ไม่บ้านนี่ โอ้ยแล้วโหลดบัตรนี่
นี่เลยฮะกับตัวนับ
ผู้นำ
เลย
เนี่ย
เสื้อก็บ่ได้แจกให้พ่อซุ่ม
มันจะบ่ได้คัดน้ำเอาบ่แม่บ้าน <laughs> นี่พี่น้องแม่บ้านเพิ่นก็ลงพายเรือเองเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ล่ะผู้เฮาไปหาเฮามื้อนั้นนั่น อยู่สำนักเพิ่นสิลงเองเพิ่นว่ามื้อนี้ ลูกบ้านบ่ได้ใจลงเองโลด <laughs> เพิ่นก็เป็นผู้นำเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
เป็นผู้นำพาที่ดีเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นบ่กี้ได้เว้าหยอกกันซื่อดอก <laughs> เพิ่นก็เป็นผู้นำพาพี่พาน้อง พาเอ้ยคณะ อิหยังก็แม่ยิงเด้เนาะ
บ่สีพายไอ้น้องชาย
สิพาไอ้น้องเฮาเนาะเออพาลงพี่น้องเป็นผู้นำหน้าพาทาง พาพี่พาน้องสร้างความสามัคคีในหมู่บ้านของละหาน้ำเหนือเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเอาน้ำเท่าไหร่เสือ
ก็อยู่ประมาณนี้
ลงรถเอาน้ำไหล
ขึ้นเต็มเฮือนแล้วล่ะ
เข้ารถเอาน้ำไหลบุญ
โอ้ยพี่น้องตะมวนขนาด
แกแม่เสือดำนั่น
อ่ะพี่น้องเพิ่นกำลังลงมีผู้วอมน้องก็มี
มีแต่ มีแต่ลงเหือนั่นกองพายเฮายังเท่าบ่ช่วยเด้คือยังบ่ฮอดอยู่
ทาเพิ่นนั่นละเดี๋ยวนี้นะ
แม่โทรนำแม่
กระทา
โทรแล้วโทรได้แล้วบ่
ยัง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 
นี่โทรแม่โทรแม่มอบก่อนละโทรโทร
ทาเพิ่นก่อนทาทาก่อนแป๊บนึง
โทรโทรโทร
ทาก่อนทาก่อนทาก่อนแป๊บนึงเด้อ อ่ะพี่น้องลงมาเบิ่งบรรยากาศสดๆพี่ซะก่อนทั้งพี่ทั้งน้องเฮาพี่ละ หลายๆหม่องหลายๆบอน มื้อนี้ก็สิไลฟ์สดทั้งช่องจันสวยชาแนลนะพี่น้องเนาะ อู้กองเชียร์เพิ่นมีตัว อู้แล้วเทิงมันก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย กองเชียร์เพิ่นโอ้ย พี่น้องเนาะ โอ้ยผู้มาเตรียมมาชมนะพี่น้องเนาะ อ่ะ บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องนี่ ให้ทายพี่ให้น้องได้เห็น พี่น้องพี่น้องโอ้ยคุณ มีแต่วัยรุ่น นะพี่น้องตึงๆเลย อ่ะปีนี้จักไผเป็นไผละ สู้กันเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย แข่งวาสนานี่ มันแข่งกันบ่ได้แข่งเฮือแข่งไพ่มันแข่งกันได้ จักไผเป็นไผละว่าเต็งหนึ่งตกรอบแรกก็มีได้พี่น้องเอ้ยบ่แน่นอนเด้ ตอนนี้ซีไฟเพิ่นก็ ลงเฮือเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพิ่นก็สิได้เปิดหน้าน้ำนะพี่น้องเนาะ โอ้ทางพุ่น กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบไปทาง เอฟ ซี ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือผู้ที่อยู่ต่างประเทศนั่นแหละ หรือผู้ที่ไปทำงานกทมเนาะพี่น้องเนาะบุญบ้านเฮาบุญละหาน้ำ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี